มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศิริกัญญา อัดนายกเศรษฐา ยืมเงินรัฐวิสาหกิจ ห้าแสนล้าน แจกเงิน หนึ่งหมื่น หลังมีกระแสข่าวว่านโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยที่สัญญาว่าหากได้เป็นรัฐบาลจะทำนโยบายทันที เตรียมที่จะจ่ายผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ไม่ใช่บล็อกเชน ตามที่หาเสียงเอาไว้ ส่วนวงเงินกว่า ห้าแสนล้านบาทที่จะใช้จะยืมจากหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจก่อนนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้นางสาวศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าการใช้เป๋าตังทำได้เร็วกว่าเหมาะกับการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าจะยืมเงินของรัฐวิสาหกิจ ห้าแสนล้านกรอบวินัยการเงินการคลังตามกฎหมายให้ยืมได้แค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท แล้วตอนนี้เกือบเต็มแล้วต้องขยายเพดานเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ การประเดิมงานแรกของนายกรัฐมนตรีนั้นในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ด้วยการทลายกรอบวินัยการเงินของคลัง โครงการที่กู้ยืมเงินรัฐวิสาหกิจยังมีปัญหาอีกอย่างก็คือไม่อยู่ในงบประมาณเท่ากับไม่ต้องผ่านสภาไม่ต้องโดนสภาตรวจสอบตอนอนุมัติงบ ขณะที่นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีและในฐานะประธานกรรมการกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ในนโยบายเงินดิจิทัลว่าเตรียมไว้หมดแล้วจึงขอหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนแต่ยังไม่ขอเปิดเผยแหล่งเงินเพราะบางทีหากพูดไปครึ่งๆกลางๆจะถูกนำไปวิจารณ์กัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ